ขอความสุขความเจริญในธรรม จะบังเกิดมีกับบรรดาญาติโยมท่านสาธุชนทุกๆท่าน รายการธรรมะของทางวัดสว่างอารมณ์วรวิหาร ก็กลับมาพบกับบรรดาญาติโยมอีกวาระหนึ่ง ซึ่งก็มีให้ญาติโยมนั้นได้ยินได้ฟังกันเป็นประจำ ทุกๆวันคุณโยม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูการทอดกฐิน เพราะว่ากฐินเป็นบุญใหญ่โยม พิธีทอดกฐินก็เป็นงานบุญที่มีปีละครั้ง ท่านจึงจัดเป็นกาลทาน แปลว่าถวายตามกาลตามสมัย ซึ่งจะกำหนดให้ตั้งแต่ แรม1ค่ำ เดือน11หลังวันออกพรรษา1วัน จนถึงขึ้น15ค่ำเดือน12ซึ่งตรงกับประเพณีทอดกฐิน เป็นประเพณีสำหรับพุทธศาสนิกชน ที่มีศรัทธาเลื่อมใส ประสงค์จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และส่งเสริมให้พระภิกษุ ได้ปฏิบัติตามพระวินัย ก็ถือปฏิบัติมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล กระทั่งถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นการเพิ่มพูนบุญกุศล ซึ่งนำความสุขมาให้ กฐินออก ที่จะพูดในวันนี้ก็จะ เป็นสองประเภทเนาะ ช่วงนี้หลวงน้าก็พูดเรื่องกฐินให้โยมฟัง บัดดี มีคนฟังรายการของโยมพี่วิศวรรคโลก เกี่ยวกับเรื่องกฐินโจร เดี๋ยวก็จะพูดให้ฟังว่าเป็นอย่างไร แต่ครั้นี้ก็ต้องเรียงลำดับไปก่อน ก็ที่ เราแบ่งกันสองประเภทใหญ่ๆก็คือกฐินหลวง นะ กฐินหลวงเนี่ย การที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล เกี่ยวกับกฐิน โดยรับเป็น พระราชพิธีนี้ ก็เลยเป็นเหตุให้เรียกกันว่ากฐินหลวง วัดใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นพระอารามหลวง วงเล็บวัดหลวง หรือวัดราช ถ้าหากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปทรงถวายผ้าพระกฐินแล้ว เรียกว่า กฐินหลวงทั้งสิ้น ไม่ใช่กำหนดว่าทอดที่พระอารามหลวงวัดหลวงเท่านั้น จึงจะเรียกว่ากฐินหลวง อันนี้โยมต้องทำความเข้าใจ นะ ถ้าเกิดพระองค์มีพระราชศรัทธาจะไปนี่ ถึงแม้ว่าไม่ใช่เป็นวัดหลวงก็เป็นกฐินหลวง นะ คราวนี้กฐินราษฎร์ก็เป็นกฐินที่พุทธศาสนิกชนผู้มีศรัทธา นำผ้ากฐินของตนไปทอดณวัดต่างๆ ซึ่งตนมีศรัทธาเป็นการเฉพาะ เว้นไว้แต่วัดที่ได้กล่าว มาแล้วในเรื่องของกฐินหลวง โยมยังจำได้ไหม การทอดกฐินของ ราษฎรตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยเป็นต้นมา จนกระทั่งปัจจุบัน ก็มีชื่อเรียกแตกต่างกันก็คือกฐินหรือมหากฐินจุลกฐินกฐินสมัคคี กฐินตกค้าง กฐินตกกฐินโจรอะไรอย่างเนี้ย ก็แล้วแต่จะเรียกกัน คราวนี้คำว่ากฐินตกค้างหมายถึงกฐินที่ ไม่มีคนจอง จนกระทั่งออกพรรษาแล้ว ก็ยังไม่มีคนจองซึ่งในระยะเวลา1 เดือน นับตั้งแต่ออกพรรษา ไปเป็นระยะเวลาที่ภิกษุจำพรรษาแล้ว สามารถรับผ้ากฐินได้ แต่เมื่อ ไม่มีผู้ใดจองกฐิน จึงเรียกว่ากฐินตกค้าง คือยังตกค้างอยู่ที่อื่น ยังไม่มาถึงวัดนั้น เมื่อมีผู้ใดศรัทธาทราบว่าวัดใดกฐินตกค้าง ก็จะนิยมนำผ้ากฐินไปทอดที่วัดนั้น เป็นการรีบด่วนโดยไม่ได้จองล่วงหน้าเหมือนปกติ เพื่อสงเคราะห์ ให้สงฆ์ในวัดได้รับอานิสงส์ ตามพระธรรมวินัย ถือว่าเป็นบุญใหญ่อย่างหนึ่งเหมือนกัน ส่วนกฐินโจร เป็นสำนวนพูด หมายถึงกฐินที่ทอดโดยไม่ได้จอง ล่วงหน้า ไปทอดแบบจู่โจม เรียกว่ากฐินจร นะ ในการทอดกฐินทั่วไปมีธรรมเนียมว่าต้องจองกฐินล่วงหน้า การที่จัดเครื่องกฐินพร้อม สับแล้วนำไปทอดที่วัด ที่ยังไม่มีผู้จองกฐินทันทีทันใด แบบจู่โจมว่างั้นเถอะ หรือบอกกะทันหันแบบตั้งตัวไม่ทัน เหมือนโจรบุกขึ้นบ้าน จึงเรียกว่ากฐินโจรนะ หรือเรียกว่า กฐินจรก็ได้ เพราะเป็นกฐินที่สัญจรมาโดยไม่มีการนัดหมาย ซึ่งการทอดกฐินแบบนี้ ไม่มีเห็นในปัจจุบัน นะ แต่ จะว่าไม่มีก็ไม่เชิงนะก็ยังมีอยู่นะโยมอย่างปีก่อนนู้นที่น่าไป ไม่มีใครทอดก็ ไปทอดกันเลย นะไปก็ยังมีอยู่โยมไม่ใช่ไม่มีแต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วมักจะมีจองโยม ก็นี่คำว่ากฐินโจรคำนี้อาจจะเกิดมาจากคำ ล้อว่ากฐินโจรซึ่งแปลว่าผ้ากฐินเพราะ มีเสียงคล้ายกัน จึงขอยืมมาล้อในกรณีที่การทอดกฐินแบบจู่โจม หรือไม่มีการบอกล่วงหน้าตามธรรมเนียมของกฐินทั่วไป นะปุ๊บปั๊บไปกันเลยโยม เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย สิ่งเหล่านี้ โยมก็ต้องมีความเข้าใจ นะ มีความเข้าใจว่าเรา จะต้องทำอย่างไร นะ บุญกฐิน นี่เป็นบุญใหญ่ เพราะฉะนั้นญาติโยมใครก็ตาม ที่ มีจิตกุศลและเจตนา นะ มีกุศลเจตนาอันดี เห็นว่าวัดไหน ไม่มีกฐิน และรีบ ไปทอดกฐินทันที โดยจิตที่เป็นบุญเป็นกุศล ก็นี่ ถ้าหากว่า เราจะทำความเข้าใจคำว่า ผ้ากฐินเนี่ย คือมันเป็นคำพิเศษ ที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาต แก่ภิกษุสงฆ์เฉพาะ กฐินการหรือว่าการกฐิน กาละที่แปลว่าเวลา แต่ตามศัพท์เนี่ยกฐินเนี่ยแปลว่าไม้สะดึงก็คือกรอบไม้สำหรับขึงผ้าที่จะเย็บเป็นจีวร คำว่ากฐินนี้นี่ใช้ประกอบกับคำอื่น นะ อันเนื่องด้วยพิธีกฐิน ผ้าที่ถวายแก่ภิกษุสงฆ์ในพิธีนี้เรียกว่าผ้ากฐิน ในฤดูกาลเรียกว่ากฐินกาล หรือว่าการกฐิน คือระยะเวลาตั้งแต่แรม1ค่ำเดือน11ถึง ขึ้น15ค่ำเดือน12ที่ว่าให้ฟังมาแล้วตั้งแต่ตอนต้นนั้นเนี่ย ก็ที่ก่อนที่จะถึงการเนี่ยผู้ประสงค์ที่จะ ถวายผ้ากฐินแก่ภิกษุ วัดใดเนี่ยต้องไป แจ้งความจำนงว่า จะนำผ้ากฐิน ไปทอดที่วัดนั้น เป็นการล่วงหน้า เรียกว่าจองกฐิน นะ พิธีทำเป็น เขาเรียกว่าเป็นพิธี คราวนี้ ที่ ลุงนาเล่าให้ฟังว่ากฐินโจรเนี่ยโจระโจระ อันนี้ถ้าใครอยากจะรู้ แบบบาลี <laughs> ให้ลึกซึ้ง ก็ต้องถาม ใกล้ๆนี่เลยโยม ถามวัดปากข่อย นะหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอศรีสัชนาลัย นะวัดปากข่อยท่านเป็นปริญญาธรรม9ประโยค นะ เอ๊ะที่วัดไหนอีก9ประโยคนี่วัดหนองวงนี่มีตั้ง2องค์9ประโยควัดหนองวง นั่นก็ไปไกล อีกวัดหนึ่ง ก็ไกลกว่าก็คือวัด ใหม่ของหอมนี่ก็มี ลุงแต่ว่าลุงน่า จำชื่อท่านไม่ได้ รู้ว่าท่านเป็นปริญญาธรรม9ประโยคเหมือนกัน มาสอนที่วัดใหม่ของหอม เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จึงเป็นเรื่องที่ น่าอนุโมทนา วัดไหนมีการเรียนการสอนภาษาบาลีเนี่ย น่าชื่นใจโยม ตอนนี้นี่วัดสว่างอารมณ์วรวิหาร ยังส่งพระเณร อันนี้ไม่มีมีแต่พระ ไปเรียนที่วัดหนองวงนี่3รูปด้วยกัน ไปเรียนภาษาบาลี เพราะว่า จะได้รู้คำศัพท์อยู่ นะ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้เนี่ยต้องถามผู้รู้จริงๆ อย่างหลวงนานี่ ก็เคยเรียนภาษาบาลี นะแต่สอบไม่ได้นะโยม <laughs> นะ เวลาสอบก็มัวไปเอิ้งเงยเอิ้งเงยอยู่นะตอนสมัยก่อน นี่ตอนนี้อยากจะเรียนเนี่ย โยมว่าจะเรียนไหวไหมเนี่ยหลวงนาเนี่ย แต่ก็มาเจอสภาพวัดที่ทรุดโทรม ก็เลยต้อง ซ่อมแซมปรับปรุงเสียก่อน ไม่แน่นะโยมนะอนาคตข้างหน้า วัดสว่างอารมณ์อาจจะ ลองเปิดสำนักเรียนอีกสักครั้งก็ได้ เพราะอดีตนี่วัดสว่างอารมณ์เนี่ย เคยสอบยกชั้น12รูปมาแล้วนะโยมเลย เป็นมหาปริญญากัน ฉลองกัน แล้วก็มีครั้งหนึ่งที่วัดหนองวงก็ ฉลอง3องค์เลยนะ พระมหาสุธีพระมหา สิทธิชัยพระมหาสกุลนี่ ตอนนี้เนี่ย เป็นเจ้าคณะอำเภอไปองค์หนึ่งแล้ว นะก็คือพระมหาสุธี เนี่ยแล้วก็เป็นรองเจ้าคณะอำเภอสวรรคโลกรองเจ้าคณะอำเภอศรีสัชนาลัย นี่เปรียญธรรม9ประโยค นะ คดีบาลีเอา อันนี้เอาตามความ ที่คนที่เคยเรียนบาลีเขาแล้วกันนะโยมเนาะ แต่ถ้าอยากจะรู้รายละเอียดก็ ไปถามรองเจ้าคณะอำเภอศรีสัตว์ ท่านพระอาจารย์มหาสกุลโกสโรเนี่ยอยู่ใกล้ๆบอกก็ฟังรู้หน้า ด้วยว่าอย่างนั้น พอเสียงถึง บาลี ยังไงถ้า หลวงน้าแปลผิดยังไงนิมนต์ถวายคำแนะนำด้วยเนาะ กฐินโจรเอา คำว่าโจหรือโจระโจระ ย้อนไปดูรากศัพท์เสียหน่อย เดี๋ยวจะเสียภูมิของการเรียนบาลี รากศัพท์คำว่าโจระเนี่ยรากศัพท์มาจากคำว่าจุระ นะหรือว่าจุรธาตุ จุรธาตุนี่แปลว่าธาตุของความ ลักขโมย นะลักขโมยบวกณปัจจัย ลบณ แผงอุที่จุ นะหรือละเนี่ยเป็นโอ แล้วก็เอาจุระเป็นโจระนี่ เนี่ยลงณปัจจัยนะ อันนี้เมื่อจุระบวกณปัจจัยก็เป็นจุรณะนะ จุระ โจร แปลตามศัพท์ว่าผู้ลักขโมย หมายถึงขโมยขโจรอะไรสมัยก่อนอย่างเนี้ย นะ นี่ถ้าหากว่า นี่เป็นใน ภาษาบาลีนะ บาลีเนี่ยแม่ มันแผงเยอะนะ บางทีแปลงจากโอเป็นโอเอาโอเป็นอวะอะไรอย่างเงี้ย มันมีเหมือนกันคำบางคำ เรียนภาษาบาลีเรียนสนุกโยม แต่ต้องมีเวลาให้เขา ถ้าไม่มี ให้เขาเราก็ โอกาสที่จะสอบได้ยากหน่อย อันนี้ที่เขาเรียกกฐินโจรก็หมายถึงว่า กฐินไปทอดเหมือนโจรปล้นก็คือไม่บอกให้รู้เนื้อรู้ตัวเนี่ย โจรจะไปปล้นมันบอกก่อนหรือเปล่าโยมไม่บอกครับ ยกเว้น เสือ เสือสามเสือเนี่ยบอกก่อนนะว่า จะไปปล้นนะมีเสืออะไรเสือดำ เสือใบเสือมเหสวน เอ๊ะนี่ตอนนี้ ยังเหลือ กี่เสือเนี่ยแต่มเหสวนไปแล้ว เสือใบไปแล้ว เสือดำนี่ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่านะโยมนะ สมัยก่อนไปปล้นไอ้นี่มีการบอกล่วงหน้า ว่าจะมาปล้นอะไรเงี้ยให้เอาทองมาอะไรมาเรื่องราว เดี๋ยวถ้าเล่าแล้วยาวเลยนะโยม เดี๋ยวเวลาไม่พอ คราวนี้เมื่อจวนจะสิ้นการกฐินนี่โยม การ จะสิ้นการกฐินก็คือช่วง14ค่ำ15ค่ำเดือน12เนี่ย มักจะมีผู้มีศรัทธา หมายจะสงเคราะห์ภิกษุให้ได้รับอานิสงส์กฐิน ได้สืบเสาะหาวัดที่ไม่มีใครทอดกฐิน เมื่อพบก็จัดการทอด ทีเดียว กฐินชนิดชนีนี่เรียกว่ากฐินตกค้าง หรือเรียกว่ากฐินจรกฐินโจรอะไรอย่างนี้ หมายความว่ากฐินที่ไม่ได้จองล่วงหน้าตามธรรมเนียม จู่ๆก็ไปทอดเลย โดยไม่ได้บอกให้รู้ตัว นี่เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น น่าจะกฐินโจรเนี่ยมันน่าจะเพี้ยนนะเพี้ยนมาจากคำว่ากฐินจร นะ กฐินจรก็คือกฐินที่ทอดไม่ได้จองล่วงหน้า แต่ใช้วิธีตระเวนก็คือจรหาวัดที่ ไม่มีใครทอดกฐินไปเรื่อยๆพอเจอก็ไปทอดทันที นี่เรียกว่ากฐินจร นะ ก็เลยเพี้ยนไปเพี้ยนมากลายเป็นกฐินโจร เพราะมันมีลักษณะเหมือนโจรปล้น <laughs> เหมือนโจรปล้น นะ แบบกฐินแบบจู่โจมอะนะแล้วก็เลยเรียกกฐินโจร ศัพท์บางทีมันก็ เพี้ยนมาได้เหมือนกัน นะ แต่ถ้าลากศัพท์จริงๆนี่ต้องถามท่านผู้รู้ นะแต่ที่หลวงนา ลองแยกศัพท์ออกมานี่น่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ เพราะเคยศึกษามาบ้าง แต่ไม่ลึกซึ้งอยู่ นะถ้าลึกซึ้งป่านนี้ก็เป็นมหาปรริญญาไปแล้ว แม้ถ้าเป็นมหาปรริญญาดูเหมือนจะดีนะโยมนะ หลวงน้าเสน่ห์ถ้าเป็นมหาก็พระมหาเสน่ห์อย่างนี้โอ้โห น่าจะไพเราะพิลึกกันนะโยม <laughs> นะ อ้าว คงจะเข้าใจนะโยมเนาะ ก็คือตามธรรมเนียมการทอดกฐินเนี่ย ก็ต้องจัดเตรียมอาหารการกินไว้ต้อนรับชาวกฐิน แต่คำว่าธรรมเนียมไทยแท้แต่โบราณ ใครมาถึงเรือนชานต้องต้อนรับ เนี่ย กับทั้งเลี้ยงคนที่มาร่วมอนุโมทนาหรือมาช่วยงาน เรียกว่ามาช่วยงานเป็นไปในตัวเลยเลี้ยงกัน นะนั่นกฐินทั่วไป การที่ปรากฏในปัจจุบันก็คือวัดไหนมีงานทอดกฐินวัดนั้น มีอาหารกินฟรีว่างั้นเถอะ <laughs> นะมีโรงทานมีอะไรอย่างเนี้ย แต่แม่กฐินโจรไม่มีโยมพอปุ๊บปั๊บไปเลยก็เตรียมไม่ทัน แต่บางคนก็แปลกนะโยมนะ บางคนเนี่ย พอถึงหน้ากฐินก็เที่ยวสืบเสาะหาดูว่าวัดไหนทอดกฐิน ทอดวัดไหนพอถึงวันนั้นก็ยกพวกไปลุมกินฟรีเลยไปเป็นคณะเองก็มีโยม อาการที่ไปนั้นไม่ได้สนใจที่จะไปอนุโมทนาอะไรกับเขาแล้ว กระทงกฐินไม่เอาแล้ว มุ่งไปกินโดยเฉพาะ กินเสร็จแล้วก็ทำกริยาเป็นภาษาปากที่เรียกว่าสะบัด <laughs> สะบัดก้น ไม่มีน้ำจิตน้ำใจที่จะช่วย เขาหยิบจับเก็บกวาดทั้งสิ้นบางที ส่วนมากเนี่ยทำสกปรกเลอะเทอะ ทิ้งไว้ ในวัดอีกต่างหากโยม กินกันไปหมดแล้ว ตรงนู้นก็กินตรงนี้ก็กินขอร้านนู้นขอร้านนี้ เขาก็ให้นะเพราะว่าเขาตั้งใจมาทำทานแล้ว แต่เสร็จแล้วปรากฏว่ามากินอย่างเดียวโยม บาทนึงก็ไม่ติดกฐิน <laughs> บาทนึงก็ไม่เคยทำ ก็เรียกว่ามากิน เทศกาลกินฟรีว่างั้นเถอะ นะ คือ คนที่มากินเนี่ยบางทีก็ไม่ได้เป็นคนอดอยากนะแต่เป็นคนชอบกินมากกว่ามั้ง วันนี้หมดเวลาแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขความเจริญในธรรมทั้งหลาย จะบังเกิดมีกับญาติโยมท่านผู้ฟังทุกคน ทุกท่านเทอญขอเจริญพร